สวัสดีครับ ผมนาวาตรีกิตติโควินนะครับ เป็นที่ปรึกษากลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนคลองบางป่าหรือว่าสวนโควินนะครับ ด้วยราคาพลังงานที่สูงขึ้นเนี่ยทำให้เป็น จุดเริ่มต้นในการศึกษาและนำเทคโนโลยีด้านพลังงานมาใช้นะครับ เพื่อลดต้นทุนการผลิต แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปในทางเดียวกันนะครับ ที่สวนโควินนะครับ อันนี้เราจะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ แปรรูปกล้วย แปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยนะครับ
ชื่อแคทนะคะ เป็นลูกของคุณพ่อค่ะ ตำแหน่งประธานวิสาหกิจชุมชนคนคลองบางป่าค่ะ แคทได้เห็นคุณพ่อมาริเริ่มทำพลังงานตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ นอกจากจะเป็นการนำเทคโนโลยีพลังงานสะอาดมาใช้แล้วนะคะ ยังมีการนำไปสอนแก่สมาชิกที่สนใจและผู้ที่สนใจค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นแบบที่ดีเลยนะคะ แคทจึงกลับมาสืบสานงานต่อแล้วก็ทำงานร่วมกับคุณพ่อต่อค่ะ
ที่ปรับใช้หลักๆก็คือเศรษฐกิจพอเพียงจากรัชกาลที่ 9 มาใช้ ให้ลูกได้นำประโยชน์จากในพื้นที่มาใช้เป็นประโยชน์ทุกอย่างกล้วยเนี่ยเราใช้ทุกๆส่วนของกล้วยครับไม่ได้ทิ้งอะไรเลยนะครับ ความสุขแล้วก็มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนนะครับ รักพ่อพอเพียงเพื่อพลังงานที่ยั่งยืนเฮ้
พลังงานที่ยั่งยืน